ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้สิมาขายรถ50แรงสภาพงามๆเลยนะครับผม เดี๋ยวพี่น้องได้เห็นแล้วสิว่าโอ้ ส่ำรถใหม่ครับคันนี้ส่ำรถใหม่นะครับ อุปกรณ์2ชิ้นครับ ราคาอยู่ที่ 625,000 บาท ดาวน์100,000ครับคันนี้ เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งคันนี้ นี่ครับ มีไหมเลยครับผม300 ชั่วโมงครับรถปี63 300 ชั่วโมง 625,000 บาท ต่อรองกันได้ครับช่วงนี้ นี่ครับ มีไหมเลยนะครับ รถเพิ่งเข้ามาเลยครับ ไม่สุยางครับ สี ทุกอย่างเลยไม่เบิดนะครับ300 ชั่วโมงครับ300 ชั่วโมงครับ นี่ยางทุกอย่างเบาะ นะครับเบาะมีอันนี้เปลี่ยนให้ครับบ่ต้องห่วงครับหลังคาใหม่ ใหม่ใหม่ทุกอย่าง ครับ อันนี้รถเพิ่งมาจอดได้ครับ รถเพิ่งมา ผมตอนนี้ยังบ่ทันใส่แบตนะครับ นี่เบิ่งข้างล่างเดี๋ยวเลยครับ ข้างล่าง บ่มีห้อยสีแทบบ่ถลอกเลยนะครับผมบ่ต้องห่วงเรื่องสนิมบ่มีหรอกครับ ครับมาเบิ่งด้านหลังครับ ดาวน์100,000นะครับคันนี้625,000 บาทครับต่อรองกันได้ เดี๋ยวมีคนอยากได้50แรงมือสองนะครับ รถปี63 300 ชั่วโมง รถจากอุบล ครับเบิ่งรอบๆรถเลยครับไม่เบิดซุอย่างครับ แทบบ่ต้องเก็บหยังเลยนะครับ ลูกค้าเอาไปนี่บ่ต้องเก็บสีใหม่ก็ได้ครับเพราะว่ามันใหม่อยู่แล้ว สีนี่ แค่ล้างซื่อๆครับ ก็ สีเดิมเงาดี นวลดีนะครับใบมีด ชุดใบมีดยังเต็ม นี่ สีบ่ทันได้ออกเบิดครับ ขนาดใบมีดดันนะครับ ใหม่ซุอย่างครับผม ใหม่ซุอย่างครับ 625,000 บาทซื้อสดลดได้อีกครับผม หรือว่าเงินผ่อนจั่งใดเงินดาวน์บ่ถึงก็โทรเข้ามาครับ สอบถามเซลส์แมนเบิ่งก่อน 0610244343 นะครับ Facebook เซลแมน ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเซลแมน Channel นะครับ ฝากติดตามเพจนำได้เลยครับผมคูโบต้ามือสองเซลแมน Channel ครับ เอาแบบลาวๆอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ เพราะว่าคุณถามหา50แรงหลายครับ ก็เลย มีคันงามๆก็เลยอยากถ่ายให้เบิ่งครับ คันนี้ โอเคประมาณนี้นะครับเด้อดาว100,000ครับ625,000 บาท ครับ จั่งใดก็โทรกันเข้ามาครับผม โอเคฝากติดตามไปด้วยครับผมขอบคุณหลายๆด้วยครับที่รับชม ครับ เดี๋ยวจะ หาคันใหม่มาลงเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันหลายรุ่นเหลือเกิน ครับตอนนี้ผมจะจำราคาบ่ได้นะครับก็เลย ลงทีละคันเอา ครับผม โอเค ครับผมสวัสดีครับพ้อกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ